เอาละครับโยชินะครับจากเกม The Ants วันนี้นะครับผมมาเปิดไข่ มดเกาะกันนะครับ จากที่ผมสะสมมา 144 ฟองนะครับ ซึ่งตอนนี้ค่าโชคดีผมอยู่ที่ 159 แล้ว ถ้าผมเปิดไปหมดนี่ผมก็จะได้การันตีที่ 300 นะฮะ ซึ่ง 300 เนี่ยก็จะได้มดพิเศษเกาะทะเลฤดูกาลที่เป็นมดทุรกันดาร นั่นเอง ซึ่งมดทุรกันดารเนี่ยมันจะเป็นพวกมดโดริคันไฟอะไรพวกนี้นะครับ ไม่ใช่พวกมดเกาะธรรมดาหรืออะไรพวกนี้เนาะ แล้วก็ แถมนะครับก็คือ มีเปิดตัวนี้ด้วยครับ ก็คือหีบสมบัติแบบสุ่มนะครับสำหรับมดพิเศษเกาะทะเลฤดูกาลนะครับ อันนี้จะได้เป็นมดแบบเกาะเก่านะครับ สิ่งที่อยากได้ในนี้ก็มีแค่มดเกาะน้ำตาลนะครับ แล้วก็ตัดใบยักษ์กับมดทองแค่3ตัวนะครับ3ได้9ครับตัวนี้ ว่าแล้วก็ ลุยกันเลยดีกว่านะครับ ดูนะว่าวันนี้เราจะได้สิ่งที่เราอยากได้บ้างไหมนะครับ ไป ใบแรกก็เรียบร้อยเลย ยังเงียบอยู่นะครับเนี่ย สงสัยได้การันตีแน่เลย อ้าว โอ้โห หมดเลยตัดท่อ ดีเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่เปิดดาวได้ ไปต่อฮะ ยังเหลืออีกเป็นร้อยนะฮะอันนี้เปิดกันยาวๆ ผมไม่สนใจ action นะ ผมซัดหมดนะฮะ action เดียวเนี่ยแหละ การันตีไหมนะ ข้างหลังก็เริ่มหมั่นไส้ก็จะรัวบ่อยๆหน่อยนะฮะ ไม่สนแล้วสีฟงสีฟ้าเนี่ยไปเลย โอ้โห โอ้โห เกือบการันตี เหลือ3ใบสุดท้ายนะฮะ โอ้โห นางแจ็ค อ้าว ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่อง โอ้ ถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่นะ เปิดแบบนี้ได้คือแบบ โอ้ ดีมากเลยอะไรเงี้ย เพราะตอนนั้นยังไม่มีรถเกาะนะ ไอ้2ตัวนี้นี่เหมาะกับการเล่นแบบสายฟรีมากๆ ไปอีกฮะ อีก99ใบ อ้าว โอ้โห ดับเบิล เอามาทำไม เฮ้ย มันรัวดีมากเลยตอนเนี้ย ไข่ส้มอะฮะ ได้เต่าหนามมา ป๊าด โคตรโหด โคตรอันตรายของสายเกาะกาดเลยตัวเนี้ย ฮะ โอเค ผมรู้สึกดีแล้วตัวนี้ผมยังไม่เคยได้ ไปต่อฮะ เราได้มากี่ตัวเนี่ย5ตัวแล้วเนาะ จากเท่าไหร่เนี่ย60ประมาณ60ใบ ไปต่อนะครับไป เริ่มอีกแล้วเริ่มนิ่ง อย่านิ่งได้ไหม ตัวที่ผมอยากได้จริงๆเลยก็คือเกาะน้ำตาลนะฮะ โอ้โหทองทับกด ไข่ผมพร้อมเปิดมากเลยนะฮะ เกาะน้ำตาลนี่พร้อมให้กำเนิดหรือยังนะครับรออยู่เนี่ยครับตอนนี้แฟรี่ใจดีกับผมหน่อย มาหมดส้ม6ตัวแล้ว ผ่านไปแล้วเกินครึ่งทางนะฮะ โอ้โหเฮ้ย นิ่งอีกแล้ว นิ่งก็รัวเหมือนกันนะไม่สน โอ้โหโอ้โหสีฟ้ามารัวๆ3 2 1โอ้ double กองทัพกด โอ้ย อีก40ฟองจะเข้าสู่ใบที่300นะฮะ อ่ะ ตัวที่8มดกินสัตว์โอ้ย ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่นะฮะตัวนี้8ตัวแล้ว มันก็เลทออกส้มดีบ้างอยู่บางช่วงเนาะ อีก23ไฟ อ่ะตัวที่9โอ้ย มาบ่อยแท้ ไป19ใบ มาตัวที่10มาขออีกสักใบหนึ่งก่อน การันตี เฮ้ย โอ้โห โอ้ย4ตัวตัวที่10แล้ว เดี๋ยวนะผมเหลือกี่ฟองวะเนี่ยถึง300อ่ะ อุ้ยแค่3ฟองมา ลุ้นกันนะครับ ไอตัวนี้นี่จะได้มดเกาะใหม่นะฮะ มา ตัวนี้แหละ3 2 1ไป โอ้ double เต่าหนามโอ้ สายกาดน่าจะชอบกันอะผมอยากได้พวก สดใสอะถ้ามาสายกาดโอ้ย เซ็งเป็ด เกาะน้ำตาลผมหายไปไหน มา ยังเหลือลุ้นอีกอันหนึ่งเกาะน้ำตาล มา ขอเกาะน้ำตาลนะฮะ สาธุ3 2 1ไป ไป โอ้โห มดตั้งเยอะตั้งแยะเป็นตัวที่ไม่อยากได้ชิบหายเลยฮะตอนนี้บอกตรง เต่าหัวโล่นะฮะ ก็เป็นมดสาย support โอเคฮะ ก็น่าจะมีประมาณนี้สำหรับวันนี้ในการเปิดคลิปนะครับก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ ก็จะได้แค่มดสิ่งที่มดที่ผมไม่เคยได้ก็จะมีแค่ตัวเดียวเลยนะก็คือมด เต่าหนามนะครับได้มา2ตัว ที่เหลือก็จะเป็นมดซ้ำหมดเลยนะครับ ก็จะมีพวกมดกินสัตว์หลักๆไอตัวนี้มาไอ เขาเรียกว่าอะไรอะเคียวยักษ์ ยักษ์มา4เนาะ แจ็ค กองทัพกดนะครับ แล้วก็เต่าหัวโล่เนาะ โอเค ก่อนจบก็คือตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟ888นะครับก็คิดว่าอีก ไม่กี่วันนะครับจบเกาะแล้วผมว่าจะย้ายไปอยู่ที่926นะครับกิล GAM นะครับ ก็พอดีสมาชิกในกิลก็จะย้ายไปด้วยกันนี่แหละสายบูทั้งหมดใครสนใจย้ายไปร่วมด้วยก็เชิญได้เลยฮะพอดีมีมีสมาชิกในกิลออกแนวแบบหื่นๆนิดนึงนะฮะ พวกลุงๆนี่มีเยอะอยู่ก็เขาบอกให้ชวนพวกสาวๆไปเยอะๆด้วยนะฮะ โอเคครับยังไงก็เดี๋ยวฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับมีใครมีข้อสอบถามหรืออะไรก็สามารถถามมาได้นะครับขอบคุณนะครับ